ที่หมอชิ
เวลาเดินไปข้างหน้าไม่เคยหยุด สยามคูโบต้าจึงมุ่งมั่นมาตลอด 45 ปี เพื่อนำทางทุกคนไปสู่ชีวิตเกษตรใหม่ที่ดีกว่า ไม่หยุดท้าทายโลกเกษตร เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ไม่หยุด 45 ปีสยามคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต
ซีรีส์ทวินช็อกโก้กลิ่นส้มและกลิ่นบลูเบอร์รี่2ชิ้นจัมโบ้อร่อยฟินช็อกโก้ fruity จับคู่ความอร่อยฟิน feel ไหนก็ได้ฝันฟันโอ
ไม่รู้จะโฆษณายังไงดี รู้แต่ว่าขวดเนี้ยทำมาจากปลาทะเลแท้ หอมไม่คาว
ไม่ใช่ของผม
อ้าวแล้วของใคร แหมยิ้มใหญ่เชียวน้ำปลาร้าตราหม่ำแซ่บทำจากปลาทะเลแท้ๆขวดสีส้มขวดสีส้ม
ยายว่ายิ่งใหญ่ยิ่งฟิน
เล็กๆ ก็แรงนะคะ ถ้าไซส์นี้ยังแรงไม่พอ ลองพี่น้องเขาก็ได้นะคะ
ฮาตาริเย็นทุกไซส์กว้างแค่ไหนก็ฟิน
แค่เปิดเล ก็ joy กับความกรอบ
และรสชาติความอร่อยที่เกินต้าน moment ไหนก็ joy ได้ แค่เปิดเลก็อร่อย joy ไม่หยุดเลย
คงจะดีถ้าน้ำมันเครื่องของรถคู่ใจ ยึดเกาะกับเครื่องยนต์แน่นเหมือนแม่เหล็กเพื่อสร้างเกราะป้องกัน แต่จะเป็นไปได้เหรอ Castrol Magnatec ที่มีนวัตกรรม Dual Lock เทคโนโลยีลิขสิทธิ์เฉพาะเข้ายึดเกาะเสมือนแม่เหล็ก และประสานตัวกัน เพื่อสร้างสนามพลังแห่งการปกป้องที่แข็งแกร่ง ช่วยปกป้องอย่างต่อเนื่องทันทีที่สตาร์ท Castrol Magnatec ปกป้องไม่มีหยุดทุกครั้งที่สตาร์ท พบกันที่ศูนย์บริการทั่วประเทศ